สวัสดีครับวันนี้ผมช่างนุ ASIA GRAND HOME พาพี่ๆทุกท่านนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับหน้างานบ้านน็อคดาวน์ S035 นะครับนี้ตั้งอยู่บนเชิงเขานะครับ เป็นบ้านโมเดิร์นขนาดกระทัดรัดที่สามารถอยู่อาศัยได้อย่างสะดวกสบายครบครันนะครับ มีห้องครัวห้องน้ำห้องนอนเสร็จสรรพในตัวเรียบร้อยนะครับ เหมาะสำหรับพัก
Okay.
2-3 ท่านได้อย่างสบายๆในวันพักผ่อนตากอากาศ หรือว่าจะเป็นเรือนรับรองแขกอย่างเช่นที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมข้างในและชมบรรยากาศภายนอกว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ บ้านน็อคดาวน์สไตล์โมเดิร์นขนาด 35 ตารางเมตรนะครับ ใช้เป็นบ้านพักตากอากาศเอาไว้รับรองแขกนะครับ ดูบรรยากาศด้านหลังนะครับ สามารถ take view ได้ 180 องศานะครับ ในวันพักผ่อน ตัวอาคารนะครับ ยกใต้ถุนลอยจากพื้นสูงประมาณ 1 เมตรนะครับ เรามีบันได 5 ขั้นนะครับ ที่จะเดินขึ้นไปสู่เฉลียงด้านหน้าบ้านนะครับ จุดหน้าบ้านพอขึ้นมาถึงมีม้านั่งรองรับในตัวนะครับ สามารถเป็นที่พักผ่อนนะครับ หรือว่านั่งพักตรงนี้หน้าเฉลียง หรือว่าเป็นมุมจิบกาแฟยามเช้า ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ กับเฉลียง เปิดประตูเข้ามานะครับ พบกับห้องนั่งเล่นนะครับ ขนาด 3.5 คูณ 3 เมตรนะครับ ด้านในสามารถตั้งโซฟาหรือว่าเฟอร์นิเจอร์สำหรับใช้พักผ่อน 2 ท่านนะครับ ใช้ตั้งทีวีตู้เย็นนะครับ รองรับให้ทั้งหมด ส่วนถัดมาทางซ้ายของอาคารนะครับ ประกอบไปด้วยส่วนพื้นที่ทำครัวนะครับ จุดนี้สามารถเป็นมินิบาร์หรือว่าเป็นเคาน์เตอร์ครัวเล็กๆได้นะครับ สามารถเป็น pantry จัดเตรียมอาหารเช้านะครับ กับบ้านพักผ่อนสบายๆแบบนี้ ถัดมาในส่วนของเชื่อมต่อโถงนะครับ จะมีห้องน้ำในตัวนะครับสุขภัณฑ์ครบครันนะครับ ฝักบัว shower นะครับ
Okay.
อ่างล้างหน้ามีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกส่วน ถัดเข้ามาจากโถงนะครับ เปิดเข้าไปก็จะพบกับห้องนอนนะครับ ห้องนอนก็อีกเช่นเคยครับ 3.5 คูณ 3 เมตรนะครับ ใช้ตั้งเตียงขนาด 5 ฟุต 6 ฟุตได้นะครับ พิเศษหลังนี้นะครับ มีส่วน drop ออกข้างนอกนะครับ เป็นมุกยื่นออกไป 50 เซนเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอย สามารถเป็นตู้เสื้อผ้าหรือว่าเป็นตู้โชว์หรืออะไรต่างๆได้นะครับ ตั้งเป็นตู้เป็น built-in ต่างๆ ในส่วนของมุมตรงนี้นะครับ ก็ถือว่า3คูณ 3.5 เป็นพื้นที่ที่อยู่อาศัย 2 คนได้อย่างสบายๆนะครับบวกกับ
Okay.
เพดานสูงถึง 2.6 เมตรนะครับ ถือว่าเป็นห้องที่ไม่อึดอัดนะครับ บวกกับหน้าต่างโดยรอบนะครับ ลูกค้าหรือว่าผู้อยู่อาศัยสามารถชมวิวได้ 360 องศานะครับ มองไปข้างนอก ระแนงไม้พวกนี้นะครับ ให้รู้สึกถึงความอบอุ่นนะครับ กับพื้นไม้เฉลียงต่างๆนะครับ
Okay.
ที่เราได้ดีไซน์ให้ถือว่าทำให้บ้านหลังนี้มีความอบอุ่นไม่แข็งกระด้างมากเกินไปนะครับ บวกกับเส้นสายต่างๆของตัวบ้านนะครับ ทำให้บ้านหลังนี้รู้สึก อบอุ่นนะครับ ไม่โล้นหรือว่าไม่เกลี้ยงจนเกินไปนะครับ
Okay.
ทำให้บ้านดูไม่น่าเบื่อจนเกินไป มีลวดลายนะครับ แล้วก็มีรูปทรงที่ เป็นเหลี่ยมเว้าดูแปลกตานะครับทำให้บ้านหลังนี้ดูไม่น่าเบื่อ นะครับ นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆของงานดีไซน์ที่เราฝากไว้ให้ลูกค้าทั้งเรื่องสีสันรูปทรงนะครับ รวมทั้งที่สำคัญที่สุด พื้นที่ใช้สอยนะครับ คือหัวใจสำคัญของที่อยู่อาศัยทุกๆที่พี่ๆอย่าลืมเรื่องนี้นะครับ ก็พี่ๆท่านไหนนะครับ หากสนใจบ้านน็อคดาวน์โครงสร้างเหล็กนะครับ ทางเราผมช่างนุและทีมงาน ASIA GRAND HOME ยินดีให้คำปรึกษานะครับ บ้านทุกๆหลังของเรานะครับ ย้ำนะครับเป็นงานดีไซน์ออกแบบใหม่ได้ทุกหลังนะครับ อย่างเช่นเคสนี้ลูกค้านำตัวอย่างบ้านที่เขาต้องการนะครับ ก็จากที่ชื่นชอบที่ไหนก็ไม่ทราบนะครับ มาให้ทางเราประเมินราคา และจัดสร้างออกแบบนะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการทุกๆส่วน นะครับ เป็นงานดีไซน์แล้วก็เป็นงาน ที่ออกแบบเฉพาะโดยสถาปนิกทีมงานของเรานะครับ การเลือกใช้วัสดุโครงสร้างต่างๆ เรามีทีมงานแนะนำให้ทุกๆส่วนนะครับ หากพี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อทาง inbox หน้าเพจ Facebook นะครับ หรือว่าติดต่อทางเบอร์โทรที่ทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ผมช่างนุและทีมงานลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทีมงาน
สวัสดีครับ
เรามีความพร้อมอย่างสูงสุดที่จะออกแบบและผลิตบ้านน็อคดาวน์ให้สามารถตอบโจทย์ได้ทุกความต้องการ ด้วยทีมงานช่างที่มีประสบการณ์สูงเฉพาะทางกว่า 30 ชีวิต พร้อมส่งมอบบ้านน็อคดาวน์คุณภาพสู่ทุกครอบครัวคุณ